สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ ไปค่ะ เราไปฟังกันเลยนะคะ สำหรับชาวราศีมีนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 13 เมษายนนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าชีวิตในเดือนกันยายน 2564 จะเป็นยังไงกันบ้าง และอาจารย์ก็ขอเป็นตัวแทนให้กับชาวราศีมีนในการเลือกไพ่ในครั้งนี้นะคะ ในด้านของการงานนะคะสำหรับพนักงานบริษัททั่วไป สถานการณ์การทำงานในช่วงนี้ดูจะไปด้วยดีอย่างราบรื่น เพราะความหัวไวและมีไหวพริบนะคะ บวกกับความรู้รอบตัวของคุณ และรู้จักที่จะปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นด้วยทำให้การทำงานเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดีอย่างราบรื่นทีเดียวค่ะ แต่ความรู้สึกของคุณสี่ในช่วงนี้ค่อนข้างจะ ดูขี้กังวลนะทำให้การทำงานช่วงนี้เนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายไปไหน ยังอยู่ที่เดิมหรือยังไม่คิดที่จะลงมือทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ ยังคงอยู่กับสายงานเดิมตำแหน่งเดิม ระวังในช่วงนี้นะคะ ความใจร้อนจะทำให้การทำงานของคุณเนี่ยเกิดปัญหา ในเรื่องของเอกสารสัญญาหรือการเจรจาต่อรอง ส่งผลกระทบให้การทำงานเนี่ยเกิดปัญหาความเสียหายขึ้นได้ เพราะการตัดสินใจที่วู่วามหรือความใจร้อนนะ จากการโดนผลกระทบบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าไม่โอเค ดังนั้นในช่วงนี้นะคะ การทำงานนะคะ หรือการพยายามที่จะดูแลจัดการกับปัญหาด้วยความใจเย็นนะคะ ที่จะค่อยๆคิดแล้วก็ไต่ตองอย่างรอบคอบ และใช้คำพูดที่ดีนะคะ ในการพูดคุยหวาดล้อม หลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์แต่ให้มีสติในทุกครั้งนะคะ ที่จะพูดอะไรหรือว่าตัดสินใจลงมือทำอะไร ก็จะทำให้การทำงานในเดือนนี้ของคุณราบรื่นไปได้ด้วยดี โอกาสที่การทำงานจะเกิดปัญหาก็จะไม่มีเข้ามาค่ะส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นเดือนที่ธุรกิจเนี่ยดูจะราบรื่นไปได้ด้วยดี ภายใต้การควบคุมดูแลการจัดการที่ดีอย่างระมัดระวังของคุณนะ มีการขยับขยายในการร่วมหุ้นลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ก็ไม่อยากให้ประมาท เพราะในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาในเรื่องของการเจรจาที่ไม่ลงตัว หรือเอกสารสัญญาที่จะไม่เป็นไปตามที่คิดที่เข้าใจอย่างที่คุณต้องการนะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะควรตกลงต่อรองอะไรนะคะ ให้ดีให้เข้าใจตรงกันเสียก่อน หรือทำสัญญาอะไรก็ควรตรวจสอบตรวจเช็ครายละเอียดให้ถี่ถ้วน ไม่ควรประมาท เพราะหากคุณประมาท ไม่ระวังนะคะ ที่จะดูแลผลประโยชน์ตัวเองให้ดี ก็จะส่งผลให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมีโอกาสเกิดปัญหาเกิดความเสียหายขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะ ต่อมานะคะในด้านของการเงิน ดูจะเป็นช่วงที่มีความคล่องมือนะคะ ทางการเงินที่ดีพอสมควรเลยนะ และเป็นเดือนที่มีโอกาสมีความพร้อมนะคะ ที่จะซื้อรถหรือเปลี่ยนรถใหม่ในช่วงนี้ด้วย การเงินช่วงนี้นะคะ จะหมดไปกับการดูแลผู้ใหญ่ที่คุณรักและเคารพ หรือจ่ายเพื่อแลกกับการทำอะไรในช่วงนี้นะคะ เพื่อให้มันง่ายขึ้นนะคะ สะดวกขึ้น เป็นไปอย่างที่คุณต้องการ เช่นจ่ายให้กับคนกลางในการดำเนินการต่างๆ หรือจ่ายให้กับทนายนะคะ ในการว่าจ้างจัดการแก้ไขปัญหาอะไรแบบนี้นะคะ จึงอยากให้ระวังว่าจะมีปัญหาในเรื่องของสัญญาข้อตกลง ที่จะไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ยิ่งถ้ามีในเรื่องของเงินเข้ามาด้วยแล้ว ก็ไม่อยากให้ประมาทนะ ที่จะดูแลรักษาผลประโยชน์ตัวเองให้ดี ต้องพูดคุยตกลงสอบถามกันให้ดีให้ชัดเจนนะคะ อย่างรัดกุม แล้วการเงินของคุณเนี่ยก็จะไม่เกิดปัญหาขึ้นในช่วงนี้ค่ะและส่วนในด้านของความรักนะคะสำหรับคนโสด หากสถานะยังแค่คุยกันอยู่ จะมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์นะคะ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาที่ดีขึ้นในช่วงนี้นะคะ ที่จะกลายมาอยู่ในสถานะแฟน ที่จะเริ่มต้นเรียนรู้กันละกันค่ะ และส่วนคนที่โสดสนิทนะ ก็มีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามาในช่วงนี้ด้วย ซึ่งอาจจะมาจากการทำงานนะคะ ที่ค่อนข้างต้องติดต่อกันบ่อย และถ้าคุณพยายามนะคะ ประคับประคองดูแลความสัมพันธ์เนี่ยให้ดีอยู่ตลอดนะคะ ที่จะไม่พยายามทำร้ายจิตใจกัน ก็มีโอกาสที่ความรักของคุณในเดือนนี้มันจะไปได้ด้วยดีนะคะ ในอนาคตค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ เป็นเดือนที่ต้องให้ความสำคัญกับความรักให้มาก อยากให้ดูแลเอาใจใส่คนรักให้มากขึ้น เพราะในช่วงนี้นะคะ การไม่ค่อยมีเวลาให้การที่จะหันหน้ามาดูแลใส่ใจคนรัก จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นได้ โดยเฉพาะเรื่องของบุคคลที่3ที่จะเข้ามาเป็นเหตุให้คุณต้องทะเลาะกันนะ มีโอกาสที่จะเลิกลากันได้ด้วยเช่นกัน หากคุณใช้อารมณ์หรือความรุนแรงคุยกัน อยากให้ระวังด้วย เป็นไปได้นะคะ การเลือกที่จะจัดการกับปัญหาที่เข้ามา ด้วยการค่อยๆคุยนะคะ และหลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดจาทำร้ายจิตใจคนรักเนี่ยจะดีที่สุด พยายามควบคุมอารมณ์แล้วก็สติให้ดี หากยังไม่พร้อมคุยนะคะ ก็ให้สงบจิตสงบใจให้ดีก่อน แล้วค่อยหันหน้ากลับมาคุยจัดการแก้ไขปัญหากันใหม่ ก็จะทำให้สถานการณ์ที่แย่ๆเนี่ยมันดีขึ้นได้นะ แล้วความรักก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดีในช่วงนี้ค่ะ บอกเลยว่าความรักสำหรับคนมีคู่เนี่ยเป็นเดือนที่ต้องไม่ใช้อารมณ์แล้วก็ความวู่วามในการจัดการปัญหา แต่ต้องใช้ความใจเย็นให้มากนะคะ และก็ไม่ยึดติดกับความเจ็บปวด ความเสียใจ ความโกรธต่างๆ นานา การปล่อยวางและให้โอกาสตัวเองแล้วก็คนรักจะทำให้ความรักของคุณในเดือนนี้เนี่ยเป็นไปได้อย่างดีนะคะ อย่างมีความสุขภายใต้การควบคุมดูแลของคุณนะคะ ด้วยความรักและความเอาใจใส่ที่อ่อนโยนที่มีต่อคนรักค่ะในด้านของสุขภาพนะคะ เป็นเดือนที่ไม่อยากให้คุณเนี่ยประมาทนะคะ ที่จะดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยให้มากขึ้นกว่าเดิม ช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของการปวดไหล่แขนและมือไปจนถึงขา และการแน่นหน้าอก โรคหัวใจ หากเป็นอยู่ก็มีโอกาสที่จะกำเริบได้ในช่วงนี้นะ ถ้าไม่ดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆ และในด้านของอุบัติเหตุก็เช่นกัน ช่วงนี้เนี่ยจะใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ อย่าประมาทแล้วก็อย่าใจร้อนหรือใช้อารมณ์นะคะ เวลาขับรถ เพราะช่วงนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ค่ะ และหากผิดพลาดประการใดนะคะ หรือว่าไม่เป็นที่พอใจกับทุกๆคนเนี่ยอาจารย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ